สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ปิยพงษ์ตอบแล้วกุนซือทีมชาติไทยคนต่อไปที่จะเข้ามากู้สถานการณ์ เดือตุกปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับกองหน้าระดับตำนานของทีมชาติไทยชูค้นเฮงวิทยาลาหกุลคือผู้ที่เหมาะสมที่สุดในการกอบกู้สถานการณ์ทีมชาติไทยในตอนนี้ แต่หากตนเลือกได้นะฮะจะเปลี่ยนไปใช้โค้ชเกาหลีใต้แทนโค้ชญี่ปุ่น ปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับเปิดใจผ่านรายการทาง YouTube แตงโมลงปิยพงษ์ยิงถึงสิ่งที่ล้มเหลวของทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของอากิระนิชิโนะไว้ว่า เกิดจากความผิดพลาดในการจัดตัวผู้เล่นที่ลงสนามในแต่ละนัดดูเหมือนว่าอาจารย์นิชิโนะจะไม่ค่อยรู้จักนักฟุตบอลที่ดีพอและไม่มีแนวทางการเล่นที่ชัดเจน แต่ตอนนี้ยอมรับว่าเราไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนอีกต่อไปแล้วเพราะเวียดนามเขาเริ่มพัฒนาทิ้งห่างออกไปขณะที่มาเลเซียก็กำลังจะตามมาและอินโดนีเซียก็น่ากลัวขึ้นแทบทุกวันจากแนวทางการคุมทีมของโค้ชโสมซินแตอย่าง ดังนั้นสมาคมลูกหนังไทยจะต้องเรียกประชุมหาแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นโดยด่วนไม่งั้นอาจจะโดนชาติอื่นๆในอาเซียนแซงในไม่ช้าสำหรับโค้ชนิชิโนะก็ต้องมาประเมินกันว่ามีข้อบกพร่องตรงไหนกันบ้างถ้าคิดจะใช้งานเขาต่อจนหมดสัญญาในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าก็วางเป้าหมายไปเลยว่าเราต้องการอะไรแต่ถ้าจะหาโค้ชใหม่ก็ต้องตัดสินใจกันณตอนนี้ว่าจะใช้ใครซึ่งถ้าตนมีอำนาจก็คงจะเปลี่ยนมาใช้โค้ชเกาหลีแทนญี่ปุ่นเพราะดูแล้วคราวนี้อาจารย์นิชิโนะสอบตกทุกข้อในสายตาของตนขณะเดียวกันถ้าจะเลือกโค้ชไทยมาคุมทีมก็มีหลายคนที่มีศักยภาพอาทิเช่นโค้ชแบนทัชทวันศรีปานโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนโค้ชจเด็ดมีลาภ แต่สองคนหลังนะฮะควรเริ่มจากการคุมทีมเยาวชนหรือทีมU23 ปีทีมชาติไทยมากกว่าแต่จริงๆแล้วคนที่เหมาะสมมากที่สุดกับการกู้วิกฤตฟุตบอลไทยในตอนนี้น่าจะเป็นโค้ชเฮงวิทยาลาหกุลมากที่สุดเพราะณตอนนี้คุณวุฒิวัยวุฒิความรู้เรื่องฟุตบอลรวมถึง connection ในกลุ่มชลบุรีที่ใกล้ชิดกับบิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง มีเหนือคนอื่นอย่างชัดเจนและน่าจะทำงานกันได้ไม่ยากเพราะรู้แนวทางกันอยู่แล้ว ไม่มีหรอกเด็กเส้นบิ๊กอ๊อดยืนยันนะครับช้างศึกไม่มีเด็กเส้นย้ำไม่เคยไปยุ่งเลือก บิ๊กอ๊อดนะครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงประมุขลูกหนังไทยออกมายืนยันถึงความบริสุทธิ์ใจของทัพช้างศึกทีมชาติไทยไม่มีเด็กเส้นแน่นอนและสมาคมไม่เคยยุ่งเรื่องการเรียกตัวนักเตะเข้ามาแน่นอน ตามที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยทำงานในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม J ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้อย่างย่ำแย่ด้วยผลงานการจบอันดับที่ 4 จาก 5 ทีมมี 9 แต้มดีกว่าแค่อินโดนีเซียที่มี 1 แต้มพร้อมตกรอบมาแบบหมดสภาพจนทำให้เกิดกระแสดราม่าวิจารณ์ตามโลกโซเชียลเรื่องนักเตะเด็กเส้นในแคมป์ทีมชาติไทย ล่าสุดบิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่าเรื่องนี้เข้าใจถึงความผิดหวังแฟนๆจึงมีคำถามข้อสงสัยเรื่องนี้ห้ามความรู้สึกไม่ได้แต่สมาคมก็บอกได้เลยว่าไม่มีถามกี่ครั้งก็ยังยืนยันว่าไม่มีโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาคมไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับการคัดเลือกนักเตะเลย เพราะมีหน้าที่หาเงินมาสนับสนุนเท่านั้นนะฮะ พ่อส่งหนูได้แค่นี้ลุงเนอวยพรศศลักษณ์ไหประโคนก่อนลุยศึกเคลีก บิ๊กบอสปราสาทสายฟ้าร่ายยาวถึงแบ็กซ้ายของทีมก่อนลุยศึกเคลีกหรือลีกของเกาหลีใต้ เนวินชิดชอบนะครับท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้โพสต์ถึงศศลักษณ์ไหประโคนแบ็กซ้ายของทีมที่เตรียมไปร่วมทัพกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ด้วยสัญญายืมตัวเป็นระยะเวลา 6 เดือน โดยข้อความที่ลุงเนได้โพสต์ถึงเจ้าพีมีใจความว่า วันที่พ่อเอาพีมาอยู่บุรีรัมย์เราคุยกันว่านี่คือโอกาสของคนบุรีรัมย์ที่จะมาช่วยกันสร้างทีมบุรีรัมย์ เราให้โอกาสกันและกันเราให้กำลังใจกันและกันเราช่วยพัฒนาทีมบุรีรัมย์และพัฒนาตัวเองวันนี้เป็นอีกโอกาสที่สำคัญพ่อเชื่อว่าการไปเคลีกเป็นโอกาสที่มีความหมายในชีวิตของลูกแม้จะเป็นระยะเวลาเพียงแค่6 เดือนแต่เราจะใช้ทุกนาทีอย่างคุ้มค่าเพื่อซื้ออนาคตที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเองไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร ก็จะได้มากกว่าเสียอย่างแน่นอนเวลาทุกนาทีมุ่งมั่นที่จะเป็นมืออาชีพต้องขยันฝึกซ้อมให้มากที่สุดต้องต่อสู้กับทุกปัญหาทุกอุปสรรคทั้งในสนามและนอกสนามและการใช้ชีวิตแบบมืออาชีพมีนักฟุตบอลไทยไม่กี่คนที่จะได้โอกาสแบบนี้เมื่อได้แล้วใช้มันให้เต็มที่ให้คุ้มค่าให้เป็นประโยชน์กับตัวเองมากที่สุดคนทางนี้จะเป็นกำลังใจให้สู้ให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดพ่อส่งได้แค่นี้จากนี้ไปต้องดูแลตัวเองต้องมีวินัยตัวเองต้องสร้างอนาคตให้กับตัวเองเพื่อพ่อแม่และครอบครัวที่เรารักสู้เพื่อบุรีรัมย์ พ่อส่งแกได้แค่นี้ละไอ้ลูกชาย ถึงจริงๆนะฮะโอ้โหปั้นจนโด่งดังนะครับสุดยอดจริงๆนะฮะท่านประธานบุรีรัมย์ยูไนเต็ด คุณเนวินชิดชอบนะฮะสุดยอดจริงๆนะฮะ สื่อญี่ปุ่นรายงานจับตาอนาคตนิชิโนะกับทีมชาติไทย สื่อญี่ปุ่นอย่างซัคเกอร์คิงรายงานถึงสถานการณ์ของทีมชาติไทยที่นำทัพมาโดยอากิระนิชิโนะที่ต้องตกรอบศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียหลังจากที่พวกเขาพ่ายแพ้ต่อสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ มาในนัดสุดท้ายพวกเขาก็พบกับมาเลเซียก่อนที่จะพ่ายแพ้ต่อมาเลเซียไปอีก 1-0 นะครับ โดยผลงานที่เกิดขึ้นของทีมชาติไทยส่วนหนึ่งก็มาจากการที่พวกเขาไม่มีชนาธิป สรงกระสินธ์และธีราทรบุญมาทันผู้เล่นจากทีมในเจลีกรวมถึงธีรศิลป์แดงดาที่ไม่ได้เข้าร่วมกับทีมชาติไทยในครั้งนี้เนื่องด้วยอาการบาดเจ็บและสถานการณ์ที่ลำบากในครอบครัวจากการเดินทางในช่วงโควิด -19 อีกทั้งมานูเอล ทัมเบียซึ่งเป็นผู้เล่นแกนหลักภายในแนวรับก็ไม่ได้รับบาดเจ็บในช่วงก่อนเกมและจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวอย่างกระทันหันจุดเปลี่ยนของเกมในครึ่งหลังที่ซาฟาวีราชิดกองกลางของมาเลเซียเอาชนะเฮเนสภูมิภาในการได้จุดโทษในนาทีที่ 52 และเขาก็ตัดสินใจที่จะยิงจุดโทษในจังหวะนั้นและนั่นทำให้ทีมชาติไทยพ่ายแพ้ไป 1-0 ส่งผลให้มาเลเซียพลิกแซงทีมชาติไทยไปขึ้นไปรั้งอันดับที่ 3 และทีมชาติไทยจบอันดับที่ 4 และไทยต้องเจอผลงานที่น่าผิดหวังที่ต้องพ่ายแพ้กับมาเลเซียถึง 2 ครั้งตอนนี้อากิระนิชิโนะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วถึงผลงานของเขากับทีมชาติไทยมีแนวโน้มไม่น้อยที่จะต้องจับตาถึงอนาคตต่อจากนี้ของอากิระนิชิโนะกับทีมชาติไทยจะเป็นอย่างไรนะฮะโอ้โห นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับเป็นรอบเย็นนะฮะของวันที่ 17 มิถุนายนนะครับแล้วแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมเสนอในการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพเช่นเคยนะครับ
1, 2, 3, 4.